ค่ะ สวัสดีค่ะ ร้านแหม่มสติ๊กเกอร์ลำปางนะคะ วันนี้ลูกค้ามาใส่ Roller Lid ของ Carry Boy ค่ะ ตอนนี้ลูกค้า กำลังนั่งรออยู่นะคะ ค่ะ ตัวนี้สามารถกันน้ำได้นะคะ ฝาสไลด์ค่ะ มีลูกค้าถามมาว่าฝาท้ายสามารถเปิดออกได้ไหม ถ้าเราล็อกฝาแล้ว เปิดไม่ได้นะคุณลูกค้า เพราะว่ามันจะมีกรล็อกมาจากราวรางรางตรงฝาท้าย ตัวกรล็อกตัวนี้ค่ะ มันจะเข้าไปแนบกับตรงนั้นเห็นไหมคะ เห็นไหมคะ มันจะเข้าเวลาฝาดึงล็อกปุ๊บ ตัวนี้ก็จะไปล็อกเลย ล็อกกับฝาท้ายเลยนะคะ ฉะนั้นพอเราล็อกกุญแจแล้วเนี่ย ถ้าใครจะมาเปิดฝาท้ายก็เปิดไม่ได้ค่ะ นะคะ สินค้าก็จะเป็นรางลักษณะ ใช้เวลาติดตั้งอยู่นะคะคุณลูกค้าประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมง เผื่อเวลาไว้นิดนึงนะคะ เห็นไหมคะ รางตัวนี้ อ่า ด้านข้างถึงตรงไหนก็คือจะประมาณนี้นะคะ เลื่อนสไลด์ได้นะคะ ประมาณหนึ่งสองคืบนิดนึงนะคะ ประมาณ หนึ่งสองสองคืบนิดนึงนะคะ ที่มัน อันนี้สุดแล้วใช่ไหมคะ ฝานี่สุดแล้วใช่ไหมอ่า สุดแล้ว นะคะ รีวิวติดตั้งให้เลยนะคะ ตอนนี้ช่างกำลัง ไล่เก็บงานอยู่นะคะ สนใจสินค้าก็สามารถสอบถามได้ร้านแหม่มสติ๊กเกอร์ลำปางค่ะ ร้านเปิดทุกวันนะคะ ศูนย์ ห้า สี่ สอง สอง สี่ สี่ หนึ่ง แปด ศูนย์ ห้า สี่ สอง หนึ่ง แปด สี่ หนึ่ง แปด สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ